สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์นะครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวยะนะครับมาส้มตำพี่น้อง วันนี้บ่ได้กินข้าวพี่น้อง กินเล่นบ่าวยะคิดอยากพี่น้องตำส้มตำกินเล่นพี่น้องเผ็ดๆนะครับพริกบ่ต้องห่วงบ่าวยะกินเผ็ดแน่นอนอืมเผ็ดแห้งวันนี้ขออนุญาตไม่ใช้มือนะพี่น้องเอาพริกหลายพี่น้องเผ็ดเลยขออนุญาตใช้ช้อนนะครับอืมแซ่บๆโอเคครับพี่น้องอืมมาครับมาครับส้มตำปูปลาร้าพี่น้องแซ่บอืมนะครับใส่มะเขือเทศนะครับอืมอืมก็เริ่มมาพี่น้องเป็นแบรนด์น้ำปลาร้าศรีจันทร์เป็นแบรนด์น้ำปลาร้าของบ่าวยะนะครับก็ผลิตมาเกือบสองปีแล้วพี่น้องเกือบสองปีนี้ถ้าใครเห็นตามท้องตลาดนะครับก็ที่อุดหนุนไปนะครับที่ซื้อกินนะครับก็เจ้าของแบรนด์ก็คือบ่าวยะเองนะครับนี่นะครับเราก็มีน้ำพริกศรีจันทร์นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับวางขายตามท้องตลาดเนาะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนนะครับที่ใช้ของบ่าวยะเนาะโอเคพี่น้องยาวต่อครับผมลืมพี่น้องลืมอีกแล้วอืมอืมอืมเนาะอืมด้วยงานบ่าวยะนะครับก็จะเป็นงานที่ออกไปถ่ายงานนะครับให้ลูกค้านะครับก็จะมีงานที่เป็น outdoor พี่น้องมันก็ตากแดดครับผมก็ค่อนข้างที่สิเมื่อยนะครับตากแดดส่วนใหญ่ครับถ้าถ่ายงานก็จะมีตากแดดยกเว้นว่าถ่ายในองค์กรในบริษัทถ่ายสัมภาษณ์ถ่ายพรีเซนต์บริษัทหรือว่าอยู่ในสตูนะพี่น้องก็จะไม่ค่อยได้ตากแดดเนาะแต่ถ้าเป็นพวกงานหนังงาน เอ็ม วี งานสื่อต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีตากแดดหลายนะพี่น้องเนาะงานบ่าวยะเนาะครับติดตามใครที่ติดตามบ่าวยะนะเขาจะมีอ่าทำเพจมีรับถ่ายภาพถ่ายหนังสั้นถ่าย เอ็ม วี ถ่ายสื่อองค์กรนะครับถ่ายพรีเซนต์ถ่ายโฆษณาถ่ายต่างๆนะครับบ่าวยะนะครับกับทีมงานนะครับ วาย เอ็น Record แล้วก็ วาย เอ็น เอ Indie Studio นะครับสองเพจเนาะใครที่ติดตามจากเพจเฟซลักบ่าวยะนะครับแล้วก็ทางเพจบ่าวยะออนทัวร์นะครับเนาะฝากติดตามด้วยผลงานบ่าวยะก็มีมากมายเดี๋ยวจะค่อยๆโพสต์ให้เห็นนะครับแรกๆนะครับที่ทำอ่าทำเพจมาสามเดือนพี่น้องสองเดือนเกือบสามเดือนแล้วสามเดือนแล้ว แทบจะบ่เคยเคยโพสต์นะครับ หลังๆมาก็จะเริ่มโพสต์ให้เห็นนะครับ ฝากผลงานนำพี่น้อง เผ็ดๆครับผมแซ่บๆนำกัน ไป อืม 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 อืมกรอบด้วยครับพี่น้อง อืม อืม โอเคพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์นะครับ กินส้มตำนะครับเผ็ดๆนะครับ แคบหมู ผักต่างๆนานาโอ้ยไปก่อนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม ไป